และอย่างเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยครับหลวงตาบอกว่าเราไม่ควรทำคนเดียวไม่ว่าจะเป็นทานหรือการสร้างพระการทำนู่นทำนี่
ไม่มีพวก
ทำคนเดียวจะไม่มีพวก
ไม่มีฮะ คนเดียวก็ไม่มีพวก
อ๋อ
แม้แต่สวดมนต์เนี่ย สวดคนเดียวแต่ไม่ใช่คนเดียวนะ
ครับ
ในศาสตร์หลวงพ่อท่านสอนไว้ เองไปสวดมนต์ที่ไหนก็หมอมาวิญญาณแถวนี้ <laughs> มาสวดมนต์ด้วยกัน จะต้องอธิษฐานมันมีอธิษฐานสองอย่าง
ครับ
ต้องสัจจะอธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิต แผ่บุญตลอดชีวิตตอัตโนมัติเลย
ครับ
สวดมนต์เมื่อไหร่ วิญญาณมันน้อมมันก็ได้นะถ้าเราไม่แผ่ตลอดชีวิตน้อมมันไม่ไปนะทุก
อ๋อเหมือนเรายังไม่อนุญาต
ใช่
ครับ
ท่านให้ดูคนที่ให้ทานเมื่อก่อนเนี่ย มันจะอยู่ใกล้ๆอ่ะ เขาไม่ได้แผ่
ครับ
พอให้ทานแล้วเนี่ย วิญญาณมันก็รอที่จะโมทนาไม่ไปนะทุก
ไม่ไป
ใช่
ครับ
แล้วการเจ้ากรรมนายเวร อธิบายเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก่อนมันมีสองข้อ วันนี้วันดี ไอ้เจ้ากรรมนายเวรจริงๆเนี่ย <laughs> บางคนก็มีเยอะ ไปฆ่าเขาไว้เยอะทั้งสัตว์ทั้งคนทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลย บางคนก็ไม่ค่อยจะมี เพราะบางเนี่ยในชาตินี้บางคนไม่มีไม่ค่อยมีเลย เพราะยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย มันมาจากเซเว่นหมดเลย
ครับ
มันจำเป็นต้องไปฆ่าไง <laughs> ใช่ไหมมันก็ไม่มี ทีนี้มันมีถ้ามีในอดีตนะแล้วมันอยู่ไหน
อืม
ถ้ามันเป็นมนุษย์มันก็จะเจอกันหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็โอเคอโหสิกรรม ถ้ามันเป็นวิญญาณเนี่ยลำบากนะ
ครับ
พวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ยถ้าเราเจอมันเนี่ย เอาเรื่องนะตุ๊ถ้าไม่สวดมนต์ไว้
ครับ
<laughs> ถ้าไม่อยู่ข้างล่างก็ไม่เจอ
อืม
ต้องเข้าใจ ทีนี้เราต้องตั้งสัจจะอธิษฐาน อโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมใครเคยด่าเคยว่าเคยตีเคยทรมานเคยอะไรก็ตาม จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีนะ ไม่เอาเรื่องชาติเนี้ย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วไม่เอาเรื่องนะขออโหสิกรรม
ครับ
ตัดกรรมจากที่เราก่อน
ครับ คือมีคำอธิษฐานสองข้อแล้วที่ควรจะต้องอธิษฐาน
ถูก
คือหนึ่งแผ่บุญตลอด
ใหม่ๆต้องอธิษฐานเลย
ครับสองก็คืออธิษฐาน
หรือ ใช่หรือเก่าแล้วยังไม่รู้ยังไม่เคยอธิษฐานก็รีบอธิษฐานซะ
ครับ เพราะหลายคนสวดมาตั้งนานแล้วก็คือยังไม่รู้ว่าควรจะต้องอธิษฐานอะไรบ้างเนี่ยครับ
ใช่อธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิต
ครับ
อย่าลืมว่าสวดมนต์เนี่ย เขาสวดเรานะ ใหม่ๆหลวงตาสมัยก่อนที่ฝึกกับท่านมันก็ไม่เชื่อหรอก ใครจะไปเชื่อใช่ไหม หลวงตาก็ไม่เชื่อ
ครับ
ท่านบอกก็ถูกแล้วเองไปเชื่อทำไม เองต้องฝึกเองต้องเข้าใจแล้วก็เองต้องพิสูจน์
ครับ
ถ้าเองเชื่อแล้วถามว่าเองจะเลิกไหม ไม่เลิกสวดยังไงก็ไม่เลิก
ใหม่ๆที่ผมฟังหลวงตาผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะ
เอาไปเชื่อได้ยังไงเอา มันต้อง <laughs> พิจารณาเอ๊ะสวดทำไม
ครับ
สวดแล้วดียังไงอะไรบ้างเนี่ย
อืม
อย่างน้อยๆนะทุกเวลาสวดมนต์อ่ะมันก็หนีห่างจากความรู้สึกไม่ดีแล้วล่ะ มาพิจารณาแล้วห่างจากกายกรรมวจีกรรมไม่ดีไม่มีแล้วเหลือมโนกรรมเล็กน้อย
ครับ
ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานด้วย
อื
สวดบ่อยๆห่างบ่อยๆบ่อยๆห่างบ่อยๆ
ม ครับ
มันห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้มันอยู่ไกลแล้ว
อยู่ที่ไหนก็ได้ ครับ
ไอ้บุญมันเพิ่มขึ้นไอ้ที่ไม่ดีมันอยู่อย่างเก่าไง
โอ้
ยังไงก็บวชแน่นอนนะตอนแก่
โอ้โหถ้าได้อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขมีจิตใจที่สว่างอยู่ในบุญ
โอ้แจกบุญตลอดเวลา
ครับ
เหมือนคนที่ถามเมื่อกี้เนี่ย จะทำยังไงให้เท่เหมือนหลวงตาเนี่ยหลวงตาก็สอนพระสอนชีสอนทุกคนนะ ห่างจากอารมณ์ไม่ดีให้ได้ไหนๆเรามาแล้วกินนอนสวดมนต์แล้วล่ะ
ครับ
3 4 5 ปีนี่คงรู้แล้วล่ะพอรู้ไปเรื่อยๆนะ
อืม
10 ปีนี่รู้แล้ว
ครับ
10 ปีกินนอนสวดมนต์เนี่ยไม่รู้อะไรนี่คงไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมปีแรกก็คงกระวนกระวายอยู่ปี2นี่ก็
ครับ
โอ้โห เอาไม่อยู่ละ
<laughs>
<laughs> พออยู่แล้วมันก็อยู่ไปเลยนะ
ครับ
เพลินไปเลย
ได้แล้วได้เลยครับ
ใช่ ยิ่งวันนี้ตอน6 โมงสวดเพลินดีนะ คืออยากให้ มีชีวิต บั้นปลายชีวิต มีความสุขไม่ใช่อะไรหรอก อย่างน้อยๆเนี่ย ของในโลกเนี่ยไม่ใช่ของใคร พระเจ้าท่านทิ้งไว้ให้เรา สมบัติของท่าน <laughs> พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านทิ้งไว้
ครับ
เราก็เอามาเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็แผ่คน
อา
ไปไหนเราก็ ไม่ต้องแผ่เราสวดเรานึกมันก็ไปเองแล้ว
ครับ
เขาน้อมอยู่แล้ว อย่าลืมในโลกวิญญาณเนี่ย มันเป็นโลกที่ทุกข์กว่าโลกมนุษย์ หน้ามือไปหลังมือนะ
อืม
เพราะมันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะทุกข์
ครับ
มันเป็นทุกข์บางวิญญาณเนี่ยทุกข์เป็นพันๆปีนะ
อ๋อ
หลวงตาเคยไป ไปแผ่ที่คุกที่เชียงใหม่นะ โหกลางเมืองเลยนะตุ๊
ครับ
ตรงนั้นน่ะแตะไม่ได้เลย ตายคาโซ่เลยอ่ะ
ครับ
แตะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
โอ้ไปสวดกันตั้ง เยอะเลยนะ โอ้โห พร้อมใจกันแผ่ให้มันนะ
ครับ
เรามีกำลังเยอะกว่ามันมันคนเดียวไง เราก็อัดให้มันคนเดียวเลย
อ๋อ
ที่เหลือแล้ว
ครับ
ไม่ไปมันไปแล้ว ตอนนี้เขาเริ่มทำแล้วเนี่ย เริ่มสร้าง ประมาณนั้นแหละลองคิดดูมันอยู่มากี่ปีแล้วล่ะ
โอ้โหครับ
เป็นพันปีแล้ว
คือบั้นปลายชีวิตเนี่ยครับหลวงตาไม่ว่ามันจะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่วันนี้นะครับ
ใช่ เล่นสักวันนี้เลย
ครับ
แล้วก็วันนี้ต่อไปก็วันนี้แหละ
อ๋อ
สวดวันนี้แหละ ก็วันนี้แหละพรุ่งนี้ก็วันนี้แหละ
ครับ
แก่ก็วันนี้แหละใช่ไหม
แต่ถ้าวันนี้เรายังทุกข์อยู่ทุกข์อยู่บั้นปลายชีวิตเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ
มันยิ่งทุกข์ไปเรื่อยๆนะ
ไปก่อนก็มี
ไปโทษคนอื่นไปเรื่อยๆนะไม่ได้โทษตัวเองแล้ว
อ๋อ ครับ อยากให้หลวงตาสอนวิธีการกราบพระหน่อยครับอย่างมาที่นี่นะมีอย่างพระจักรพรรดิมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะ
กราบพระไม่ยากหรอกครับ
ครับ
นั่งคุกเข่ามองภาพที่เรากราบพระที่เรากราบนะอย่าไปเพ่งนะฮะ มองสบายๆถวายชีวิต พุทธังชีวิตตังเมภูเชมินะธัมมังชีวิตตังเมภูเชมิ
ครับ
สังฆังชีวิตตังเมภูเชมิ ตอนพุทธังวันทามิเนี่ยมองภาพมันมองอยู่แล้วเนี่ย พอหลับตาปั๊บ พระก็จะไปเข้าที่ใจเรา ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจอยู่แล้ว
ครับ
บันทึกทุกวันนะทุกครั้งที่กราบ ไปกราบที่ไหนก็บันทึกอย่างนั้นแหละ จำได้หมดแหละ ในอนาคตทุกกราบที่ไหนเลี้ยงไปหมดเลยที่กราบในโลกนะ
ครับ
ทุกไปกราบเมืองนอกเมืองนาไปหมดเลยนะจิตมันไวนะไม่ใช่ไม่ไวจิตมันไวนะ มันบันทึกได้มันทำได้ตอนมีชีวิต ท่านว่าต้องเข้าใจเรื่องของบุญ บุญคือความสบายอ่ะ
บุญคือความสบาย
ใช่ไหม กราบบ่อยๆนะ
ครับ
ชินไหม เห็นพระไกลๆเนี่ยไปกราบแล้ว มีความรู้สึกเราอยู่บนเขา
ครับ
นึกไปกราบแล้วล่ะ แถมไปเปลี่ยนเพิ่มจักรพรรดิให้ท่านด้วย
อ๋อเพิ่มพลังงานให้รูปลักษณ์นั้นอีก
ถ้าไม่ทรงเครื่อง
ครับ
นึกถึงหลวงปู่ผ่านเรา
ครับ
เก็บอย่างเดียวเลยเก็บบุญ เก็บได้ตอนมีรูปมีนามเนี่ยลองคิดดูดิตัวว่า
อ๋อ
กี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ย ไม่มีกำลังเป็นไปไม่ได้หรอกกำลังใจนั่นแหละท่านว่า
ครับ
มีกำลังเมื่อไหร่นะ จะเกิดไม่เกิดเรื่องเล็กหรอกปุ๊
ครับ
มันอยู่ที่กำลังใจครับ
แล้วอย่างวิธีการที่ว่าฝากกระแสไว้กับรูปลักษณ์นะครับหลวงตาทำยังไงอย่างเช่นที่นี่มีรูปลักษณ์อยู่ไงครับ
ก็ฝากไว้ดิ มาถึงกับโมทนาบุญกันนะใครสร้างวัดเนี้ย โมทนาบุญสร้างวัดรูปลักษณ์ของพุทธะ ตื่นเช้ามาโมทนาบุญขอกราบ รูปลักษณ์ที่เป็น เกี่ยวข้องพุทธศาสนาทั่วโลกธาตุเนี้ย
โอ้นึกไปไกลขนาดนั้นเลยครับ
เอาทำไม คิดสั้นน่ะ คิดไกลๆดิ
โอ้ ครับ
ไหนๆก็คิดแล้วอ่ะ หลวงพ่อท่านไม่ให้คิดสั้น ให้คิดไกลๆแล้วคิดใหญ่ๆ
ครับ
เข้าใจไหมอย่าไปคิดเล็ก คิดเล็กคิดน้อยเนี่ยมันโอ้ถ้าคิดใหญ่ๆคิดเล็กมันเล็กมันไม่คิด
ครับ
อย่างตู้นี้อธิษฐานใหญ่นะ
ครับ
เล็กๆเนี่ยโอ้ ไม่อยากไม่ทำละ ใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็เหมือนเปลี่ยนนิสัยเราไปด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
ในอนาคตเราก็ใหญ่อ่ะ ไม่ใช่ใหญ่ชาติ ชาตินี้กูใหญ่ชาติหน้ากูตกกระป๋องไม่ใช่ <laughs> มันก็ใหญ่ไปทุกชาติ
ครับ
ไหนๆก็เข้าใจแล้วอ่ะเฮ้ยมันตายแน่นอนเกิดแน่นอนนะ เราก็ใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ใหญ่จนกว่าจะไม่ใหญ่แล้ว
ครับ
หลวงพ่อท่านสอนไว้ บอกเฉยๆหรอก ทำได้ก็ดีสาธุทำไม่ได้ก็แล้วไป
ครับ
ใช่ไหมตุ๊ ก็ถูกแล้ว
แต่ไหนๆเกิดมาแล้วต้องทำใช่ไหมครับ
ไม่ทำไม่ได้หรอกนะ เพราะในโลกเนี่ยมันไม่ใช่ของใคร พิจารณาตามความเป็นจริงนะโลกนี้ไม่ใช่ของใครไม่ต้องไปเถียงกันหรอก
ครับ
หลวงตาไม่เถียงใครอะขี้เกียจเถียง อ้าวไม่เถียงทำไม
ครับ
<laughs> ต่างคนก็ต่างตายใช่ไหมเกิดมาแล้วก็ตายอะ
ครับ ถ้าเกิดเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับหลวงตา เราจะมีสิทธิ์เกิดมาเจอหลวงปู่หลวงตาทุกชาติหรือเปล่าครับ
โอ้ถ้าทำก็ กำหนดทิศทางในการเกิดได้นะจริง ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราฝึกจริงๆนะ เราไม่ใช่ไปตามกรรมนะ
ครับ
เราไปตามใจ เมื่อก่อนแล้วเราไปตามกรรมนี่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้ เมื่อก่อนเนี่ยเองไปตามกรรม เองเกิดมาในยุคเองมารับเศษกรรมแล้วเองก็ทำใหม่
ครับ
เองทำใหม่เองจะทำตาม สังคมที่เขาอยู่นั่นแหละทำดีก็มีทำไม่ดีก็แล้วไป ตายแล้วเองก็ไปตามกรรม
ครับ
<laughs> พอหมดแล้วเองเกิดเป็นมนุษย์ เองก็มารับเศษกรรมเองก็ทำใหม่
อ๋อ
ท่านให้หยุดไง
ครับ
บอกต้องไปตามใจ มันไม่ยากอะไรหรอก สวดมนต์ภาวนาไม่ยากอะไรหรอกเองสวดที่ไหนก็ได้
ครับ
เดินไปเดินมาก็สวดได้กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนเองก็นึกถึงพระ ใช่ไหม
อืม
อย่าไปติดอะไร
ครับ
ท่านบอกไม่ให้ติด เพราะไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายเราไม่ของเราเลยให้ติดพระ
ครับ
เพราะให้ติดพระถ้าให้ติดพระเพราะพระท่านมีทุกอย่าง มีโลกมีธรรม กว่าหลวงปู่จะมา บารมีท่านเต็มนะ ท่านก็มีโลกธรรม ท่านบอกเหลืออย่างเดียวคือเป็นพุทธะ
ครับ
อย่างอื่นมีหมดเลย อยู่ในรูปท่านเนี่ย
อืม
จักรพรรดิเหมือนกัน
ครับ
มันไม่ใช่ของใครจักรพรรดิไม่ใช่พุทธะนะ จักรพรรดิคือ <laughs> ยังไม่ได้เป็นพุทธะ พุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะ มันต้องเข้าใจเรื่องของพุทธศาสนาให้จริงๆจังๆใช่ไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ยบางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า บางคนก็ปรารถนาเป็นปัจเจกบางคนก็ปรารถนาไม่เกิด คือเป็น สาวกของพระพุทธเจ้าแค่นี้ไม่มีอะไร ใช่ไหม
ครับ
ถ้าวัดป่าอย่างเงี้ยคือไม่เกิด ถ้าวัดไหนเจริญรุ่งเรืองสวดมนต์อะไรวัดเกิด ยังเกิดอยู่
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
อืม
ทีนี้เกิดนะ
เกิดไปไหนเกิดยังไง
ใช่ มันต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ เพราะเหมือนเรามีโอกาสได้มาเจอหลวงปู่หลวงตาแล้วเราก็ได้เข้ามาฝึกหมายถึงว่า ชาตินี้เราก็ได้เปลี่ยนเส้นทางของกรรม
อย่างน้อยๆนะ
เพราะมี ครับ
ต้องเป็นอบายภูมิแล้วหลวงพ่อท่านบอกอย่างน้อยๆที่สุดเลย
อืม
กราบพระนี่แหละกราบทุกวันนี่แหละ
ครับ
ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนกราบเนี้ยกราบทุกวันเนี้ย มันจะรู้เองนะ
อืม
แต่ต้องกราบจริงๆนะไม่ใช่กราบวันเดียวว่า พอเมากูก็ไม่กราบแล้วประมาณนี้ กราบทุกวัน
ครับ
เช้าก่อน เวลานอนก็ต้องสวดให้หลับ
สวดให้หลับ
ใช่ ปิดการฝันร้าย
อ๋อ
คนโบราณเขาจึงไหว้พระสวดมนต์นะ
ครับ
เขาเรียกทำวัดนั่นนะ ก่อนนอนแล้วเช้าเขาก็ทำ เพราะเอาสายใยจิตกับ พุทธคุณธรรมคุณในโลกเนี่ยเป็นสายใยมันจะปลอดภัย เวลาไปไหนมันจะคาดเคลื่อน
อืม
ทุกวันนี้ไปไหนเนี่ย <laughs> ไปทะเลเห็นทะเลแล้วล่ะไม่ได้ ปลอดภัยไม่ปลอดภัยยังไม่รู้เลย
ครับ <chuckles>
ลางสังหรณ์หายไปหมดแล้ว เพราะ
อืม
โทรศัพท์
ครับ
นอนกับกิ๊กนอนแล้วนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยไปบอกเขาทำไม
อ๋อ
ตื่นก็เอ้าตื่นแล้วนะจ๊ะอะไรพวกเนี้ย เอาจริงไหมล่ะตุ
ครับ
เปลืองตังค์เปล่าๆนั่นน่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่ละเดือนเท่าไหร่ละหลายตังค์นะพูดนะ
อืม
เอาก็ถูกไง
<chuckles>
โอ้โหเดี๋ยวนี้กินอะไรถ่าย
ครับ
พวกดูว่ากินอะไรก็ยังถ่ายเลย
<chuckles>
เนี่ยก็ยุควัตถุเจริญเนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุ มันถึงโลกถึงเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันเจริญเนี่ยมันถึงฆ่ากัน
ครับ
ยุคไหนไม่เจริญทางวัตถุเจริญทางสิ่งธรรมเงียบเลยโจ้ หลวงตาเด็กๆเนี่ยเงียบเลยเนี่ย ยิ่งป่าช้าอย่างเงี้ยไม่มีใครเดินหรอก
<laughs>
ไม่ใช่กลัวผีนะ <laughs> ไม่ใช่กลัวผีนะมันวังเวง มันขนลุก
ครับ
แต่เดินผ่าน
อืม ญาติธรรมถามว่ายิ่งปฏิบัติยิ่งสวดจักรพรรดิ ทำไมยิ่งมีสิ่งมากระทบเกิดจากอะไรคะ
ไม่สวดก็กระทบอยู่แล้วยุคนี้ ลองหยุดสวดดูดิ
ครับ
กระทบแน่นอนนะ ยุคนี้ยุค <laughs> ก็บอกแล้ว <laughs> ยุคกลมไม่ใช่ยุคเหลี่ยม
ครับ
ถ้าทำธุรกิจอะไรสู้เหลี่ยมๆไม่ได้หรอกก็ต้องกลมไปเรื่อยๆ
อืม เพราะไม่เกี่ยวกับบทสวดนะครับไม่สวดไม่สวดเราก็โดนกระทบอยู่ดีอยู่กับคนเดียวแล้วก็กระทบตัวเองอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่มีหรอก
ครับ
อยู่ในป่ายัง ตัวคนเดียวยังวุ่นวายเลย
อืม ความวุ่นวายใจเนี่ยครับหลวงตา
มันเกิดจากสาเหตุมีสาเหตุนะ
ครับ
สาเหตุที่บันทึกไว้
อืม
จิตเป็นตัวบันทึก
ครับ
เราทำอะไรไว้จิตเป็นตัวบันทึกนะ ถ้าไม่บันทึก มันจะมี ไม่มี
อืม
เดี๋ยวนี้เราล้างมันนะเนี่ยมาล้างมันเนี่ย
ครับ
มาล้างมาลืมมัน โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดีเนี่ย มันลืมเลยอ่ะ
การล้างคลื่นที่ไม่ดี
ก็หาคลื่นใหม่มาแทนนะ ความผูกพันระหว่างเรากับ ไตรสรณาคม การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีปัญหาอะไรในอนาคต
ครับ อืม แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่กับคนที่เขามีแต่ความเครียดมีแต่ความหงุดหงิด จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยหลวงตา
ไม่อยู่หลวงพ่อท่านไม่ให้อยู่ เพราะว่า อยู่แล้วบันทึกทุกวัน
ครับ
ในอนาคตแก้ไขลำบาก
อืม
ลองคิดดูตู้อยู่กับ ความหงุดหงิดทั้งวันเนี่ย
ครับ
เป็นปีๆเอา ลองคิดดูนะในอนาคตลำบากไหม
เราก็จะกลายเป็นคนนั้นเป็นคนขี้หงุดหงิดเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคน
ใช่ โอ้ หงุดหงิดยังไม่พอนะมีโกรธไปด้วย
ครับ
โกรธไม่พอนะตุพยาบาทไปด้วยนะ
อืม
มันต้องหนีฮะ เพราะว่าโลกนี้มันไม่ใช่แคบๆท่านบอก
ครับ
ถ้าหนีได้หนีเลย
อ๋อ อย่างเงี้ย
ท่านสอนหลวงตาอย่างนั้น
ครับ
หลวงตาได้หนีไง ตรงไหน คลื่นไม่ดีก็หนีแล้ว
ครับ อันเนี้ยครับเขาถามมาอย่างเขาจะหนีมาบวชมาฝึกอยู่กับหลวงตาแต่ว่า เขาไม่กล้าบอกคนที่บ้านเนี่ยครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมเขามันจะเป็นเรื่องกับอกตัญญูหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไอ้หนีไม่หนีไม่สำคัญนะ หนีมาแล้วเนี่ยต้องทำจริงๆนะ ไม่ใช่หนีมาแล้วกูก็ไม่ทำนะ ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกนะ
อ๋อ
เหมือนคนที่ถวายทานไปเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ทานไปแล้วนึกว่าจะได้ ทานแล้วมันไม่ได้อะ
อืม
มันหมดแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องทุกข์แล้วอ่ะตอนเนี้ย มันต้องไปหาทำมาหากินเองแล้ว
อืมทีนี้ต้อง
มันต้องพิจารณาดีๆว่า
ครับ
ถ้าจะไปไหนอ่ะ
<laughs>
มันต้องพิจารณาดีๆนะ ทิ้งดีไหมเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ๋อต้องถามตัวเองดีๆว่าที่เราหนีเนี่ยเราหนีปัญหาหรือเราอยากหนีมาเพื่อฝึกพัฒนาตัวเอง
ใช่ ใช่
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันมีหลายคนที่ทิ้งมาแล้ว เวลาไปฝึกอย่าลืมว่ากินนอนสวดมนต์หรือฝึกกรรมฐานไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะให้กินนอนสวดมนต์นะฮะ ไม่ให้ทำอะไรเนี่ยเอา ไม่ให้จับโทรศัพท์เลย โอ้ ถ้าอยู่ได้สัก 4-5 ปีนะตู้ไม่รู้เรื่องอะไรคงไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
อืม
มันยากกว่าทางโลกนะไอ้เนี่ยไอ้กรรมฐานเนี่ย ถ้าไม่ยากก็ไปกันหมดแล้วล่ะ
ครับ อ่า
มันต้องทน
ต้องทนนะครับ
มันต้องทนนะมันต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าหยุด ท่านหลวงพ่อท่านบอกไม่ต้องรีบหรอกท่านบอก ทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าให้ใครรู้ อยู่กับคนทั่วไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไร
อ๋อ
เขาไปกินเหล้าไปกับเขาก็สวดมนต์ไปแต่ไม่กิน
ครับ อ๋อ
เราก็กินกลับเอา
ครับ
ออกก็ออกพร้อมกัน เท่ากันเนี่ย ไปไหนมันก็ไม่กระทบใครแต่มันก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือทำ
เตรียมตัวที่จะต้องเผชิญกับ
ครับ
โลกเนี่ยโลกเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงตลอด
ทำอะไรไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ครับ
เนี่ย
อย่างคนอยู่เยอะๆนั่งกันเรามานั่งหลับตาสวดมนต์เสียงดังคนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ ได้ฮะ อย่าให้ใครรู้เนี่ย
ครับ อืม บางอย่างการกระทำเราต้องระวังตัวเองเพื่อให้คนอื่น เดี๋ยวเขาจะคิดไม่ดีนะครับ
คลื่นที่ไม่ดี แม้แต่ความคิด ของคน
ครับ
คิด มาในทางไม่ดี มันก็ไม่ดีอ่ะ
ถ้าเหตุเกิดจากเรานะครับ
คลื่นของความคิดไม่ใช่ใกล้ๆนะถ้าเราฝึกจริงๆนะ
อืม
ลองฝึกในพุทธศาสตร์จริงๆนะ เวลาเราสวดเวลาเรานึกไปไกลนะ
ครับ
ไปโลกธาตุเนาะนะไม่ใช่โลกมนุษย์เนี่ยมันยังน้อยไป ไปถึงข้างล่างข้างบนนู่นนะ ข้างล่างอาจจะไปไม่ถึงนะ แต่ข้างบนนะถึงนะ
ครับ
มันไปได้หมดแหละ
อืม
มันมีประโยชน์นะ ประโยชน์มาก แต่มันต้อง <laughs> เข้าใจไง
ครับ
อย่างที่เขาถามว่าทำยังไงจะให้เหมือนหลวงตาอย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
สามีดื่มเหล้าทุกวันเลยเจ้าค่ะ ทำยังไง
แล้ว มันเป็นปัญหาหรอก
ให้สามีเลิก
ก็ดื่มกับเขาเลย อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
สามี <laughs> ไปบอกเขาได้เหรอ ยิ่งมันเมานะโหลำบากนะ
อ๋อ
<laughs> นี่ปัญหาโลกแตก แต่ถ้าไปถามหลวงพ่อท่านหลวงพ่อบอกเองก็สวดมนต์ให้ผีแถวนั้นน่ะ ผีปู่ย่าตาทวดแถวนั้นน่ะ มานั่นมันหน่อย
ครับ
ผัวไอ้มนุษย์ผัวเนี่ย มาบังคับให้มันเลิกหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ไอ้ลำพังเราคงพูดยากอ่ะ
ครับ
ใช้วิญญาณเอา
อื
ใช้สิ่งที่มองไม่เห็น
ม ถ้าพูดเองพูดทุกวันเดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะครับ
โอ้โหเรื่องบ้านแตกฮะ
<laughs> อ่า หลวงตาคะเวลาไปปรับภพภูมินะครับ ที่เป็นที่เราเคยอยู่มาพอสวดแล้วเบาแล้ว
อ้าวไม่ถามเลยในนั่น
อันไหนครับ
ในโทรศัพท์
อ๋ออันนี้ ถามไปแล้วครับ
อ้าว
สามีกินเหล้าครับ
โอ้สามีกินเหล้าไม่มีนะมีปัญหาหรอกกินด้วยกันเลย
ครับ
หรือไม่กับเวลาสวดมนต์ก็ แผ่ภพภูมิชาวหน้า ช่วยดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้วย
ครับ
ถ้าเลิกได้ก็เลิกไป เสียสตังค์
อืม
เสียทรัพย์
ก่อนเดินทางมาฝันถึงหลวงตา ด้วยเจ้าค่ะปิติใจมากแล้วก็มาเจอหลวงตาวันนี้ขอให้หลวงตา ช่วยชี้แนะวิธีการทำยังไงให้วางจากความทุกข์ได้
ห่างมันน่ะได้อยู่
ครับ
ถ้าวางมันคงยาก เพราะเราบันทึกไปแล้ว โดนทิ้งไปแล้วบางคนน่ะ โดนเมียทิ้งมั่งโดนเขาโกงมั่งโดนเขาเอาไปนู่นนี่มั่ง มันโดนมาแล้วไง แต่ต้องห่างจากมัน
ครับ
ห่างจากมันบ่อยๆมันก็ลืมไปเอง
อืม
หาเรื่องใหม่มา
อย่างเราไปสวดมนต์ไป แผ่หรือไปปรับภูมิให้ ที่ตรงนั้นหรือที่ที่ไหนก็ตามนะครับหลวงตาเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราสวดที่เราแผ่ไปเนี่ยเขาไปแล้วเขาได้ไหมเงี้ย
โอ้ยใหม่ๆก็อย่าไปนึกเลยท่านหลวงพ่อท่านบอก การแผ่เมตตาคือมันได้ที่ตัวเราแหละ เราเนี่ยได้อันนั้นเมตตาเพิ่ม พอเพิ่มขึ้นนานๆเข้าจิตเราจะเบา จิตเราเบาเนี่ยเราจะว่าใครไหม
ครับ
เพราะเรามีเมตตา โน่นแหละเราจะรู้ว่าเวลาแผ่ไปได้ไม่ได้
อืม
ใหม่ๆอย่าไปสนใจ
ครับ
อย่าไปสนใจ แผ่ไปเถอะ
อา
นั่นคือความแผ่เมตตาคือความปรารถนาดีนั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่ปรารถนาดีกับคนอื่นนะปรารถนากับตัวเองนั่นแหละ เพราะตัวเองเป็นคนแผ่ไง
ครับ
มันก็ความเมตตาก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม คือหน้าที่
เวลาใครเห็นในอนาคตเขาก็มีความสุขอ่ะ
ครับ
เพราะคลื่นของเมตตามันอยู่ที่เราไง
อืม
อย่างตู้เนี่ย พอเห็นหน้าตู้โอ้มีโชคดีทุกครั้งเลยแสดงว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในอดีต
ครับ
พอมีทุกข์กลับบ้านไปนึกถึงทุกข์เอ้าก็ตามไปอีกอ่ะ
ครับ
มีความสุขอีกอ่ะ
อ๋อ
มีประโยชน์ไหมเอา ประโยชน์นะ
อ๋อ
มีประโยชน์มากเลย ถ้าเข้าใจนะ
คือหน้าที่เราก็มีแค่นึกแผ่ไม่ให้ลืมก็พอนะครับ
ใช่
อืม
คือบันทึกอารมณ์ที่ดีอ่ะบันทึกคลื่นที่ดีอ่ะก็คือการสวดมนต์
ครับ
แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนั่นนะ แล้วก็มันพิจารณาเช้ามาอธิษฐานวันนี้จะสวดมนต์วันนี้จะอารมณ์ดีอยู่ในพุทธมนต์ <laughs> อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญตลอด24 ชั่วโมง ใช่ไหมล่ะตุ๊
ครับ
พอตอนเช้า พอตอนกลางวัน ก็เช็คเดี๋ยวก่อนนอนนะ
ครับ
ก่อนจะ นอน ภาวนาก็เช็คเลย อารมณ์มันไปทางไหน เช้าก็อธิษฐานใหม่ เย็นก็เช็คใหม่
อืม
เช้าอธิษฐานใหม่เย็นก็เช็คใหม่โอ้
ครับ
ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีแล้วครับ ถ้าฝึกจริงๆนะ
โอ้
ไม่ใช่ไปวัดนะอยู่บ้านนั่นแหละ
ครับ
ก่อนนอนก็พิจารณาไง เช้าก็อธิษฐานนะ
อืม
เราอธิษฐานไม่รู้หรอกนอนอธิษฐานยังได้เลย
ครับ
นอนกับผัวข้างๆเนี่ยโน่นนึกไปอยู่ห้องพระก็ได้
ครับ
นึกไปวัดไหนก็ได้ไปอธิษฐานได้เลย
อื
ไม่มีใครรู้
ม
อธิษฐานทุกเรื่อง
ครับ
ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ
โอ้ถ้าทำอย่างที่หลวงตาว่านี่ เราก็จะเห็นตัวเองทุกวันนะทั้งข้อดีข้อเสีย
เห็นนะ เห็นนะ
ครับ
เห็นนะคนข้างๆมัน จะมีความสุขกับเราแล้ว
อื
ยิ่งมนุษย์ใกล้เราเนี่ย
ม ครับ
ลูกหรือครอบครัวเราเนี่ยเพราะอารมณ์เรามันอยู่กับ คลื่นของพุทธมนต์เนี่ย เข้าใจไหม
ครับ
ถึงเรานึกไปวัดเนี่ย สายใย จิตเรายังอยู่ก็อยู่ที่เรา
อา
ไม่นานนะไม่กี่เดือนนะมันจะมีความรู้สึกอ่ะ
โอ้
เขาอยู่กับเราแล้วมีความสุข ทีนี้เขาอยู่กับเรามีความสุขแล้ว เราบอกมันได้ไหมตอนนี้
ครับ
เริ่มบอกมันได้แล้วล่ะ
ได้แล้วอืม
พี่อย่าไปกินเหล้านะมันเสียสตังค์
ครับ
เอาสตังค์มาซื้อโน่นซื้อนี่เดี๋ยวมันก็ไปโน่นเลยแล้ว มันต้องฝึกที่เราไง
ทำตัวเองให้อ๋อ
ทำยังไงเขา ให้เขามองเราดีอ่ะ จบเลย
ทำตัวเองให้ดีก่อนให้มีพลังงานที่ดีก่อน
ถ
อยากจะไปช่วยใครต้องทำตัวเองก่อนู
กต้องเลย
ครับ
มันอยากอยู่ใกล้เราอยู่แล้ว
อืม
ต่อให้มันเป็นกิ๊กมีกิ๊กมีเกิ๊กมัน ไม่ไปแล้วมันคิดถึงเราอยู่เพราะอยู่กับเราแล้วมันเย็นมันสบายไปอยู่กับยายนั่นกันเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยว มันรำคาญแล้วเนี่ย
ครับ
กลับมาแน่นอน
ไม่ต้องพูดต้องบ่นให้ปากเปียกปากแฉะเลยนะครับ
ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องว่าเขาฝึกเราจะยิ้มสบายสวดมนต์ไปแผ่หลวงปู่
ครับ
ช่วยหนูด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เพราะการไปด่าไปว่าคือจิตเรายังไม่มีกำลัง
ถู
เราต้องทำให้จิตเรามีกำลังให้เหนือเรื่องพวกนั้นไป
กต้องเลย
แต่เขาก็จะมาสิโรราบให้เราเอง
ถูกต้องเลย ถ้ามันอยู่กับเราแล้วมันสบายมันอยากไปไหมเรา
อ๋อ
ไม่ไปเชื่อดิ
ครับ อืม
หลวงตาบอกมาหลายรายแล้วล่ะ
เป็นไงครับ
บางรายก็ได้ผลบางรายก็ไม่ได้ผล เพราะขี้เกียจไง ขี้เกียจสวดเนี่ย
ครับ อืม
<laughs> เอา ไม่สวดก็ไม่ได้อ่ะ เพราะสวดกับพุทธมนต์อยู่กับเราไหมล่ะ เพราะไม่สวดก็ไม่อยู่ไงก็เสียเวลาไป
ครับ
บางคนสวดจนติดน่ะ ติดเลยฮะ ตอนนี้ผัวระวังแล้วกลัวจะไปบวชชีแล้วแต่ตอนนี้
ครับ
เป็นเพชรเม็ดงามแล้ว
โอ้โห
ลองคิดดูแล้ว
เจียระไนตัวเอง
ใช่ถูกต้องเลยฮะ